สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Two Bar The Stand House
Two Down the Planet House
โดยวันนี้เราจะมาสุ่มสี5สีกันนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ชื่อของพวกเรานะคะ คนนี้ชื่อ
โบวี่เองค่ะ
ส่วนเราชื่อกรีดค่ะ โดยโจทย์ในวันนี้ก็คือ ขนมนั่นเองค่ะ โดยที่บุ้ยจะระบายสีรูป
โดนัทนั่นเอง
ส่วนเราจะระบายสีรูปพิซซ่าค่ะ งั้นมาเริ่มลงมือสุ่ม อย่าดูนะคะ ดูกันค่ะเขาใช้สีอะไร5สีนะคะ
สีที่หนึ่ง
โอ้ได้นะคะ
สีที่สอง
สีที่ 2ค่ะจะครบ5สีกันไหมคะ
สีที่สาม
โอ้ยมันไม่ใช่สีค่ะ มันเป็นปากกาดำ
อ่ะเอาใหม่นะ
โอเค
สีที่สาม
สีที่ 3 หยิบออกมาอีก2สีรวดเดียวเลยก็ได้นะคะ
สีที่สี่ สีที่ห้า นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีหลัง
อ่ะต่อไปจะมาสุ่มค่ะ 3สีนะคะ นี่ค่ะ
นี่สามสีนะ
เย้ทุกคนค่ะพิซซ่าหน้าไหม้นะคะ
เดี๋ยวรีวิวก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวมารีวิว สี ม่วง purple สี
เฮ้ยทำไมสีมันเปลี่ยนอะ
ครีม
เฮ้ย
สี
ทุกคน เฮ้ย
อะไร สีมิ้นท์ สีมิ้นท์
ทุกคน
<laughs>
เฮ้ยเป็นแบบนี้เว้ย
สีดำ สีอะไร สีชมพูใช่ไหม สีชมพู
แต่ขอจะมีสีเขียว แล้วก็สีแดงค่ะ พร้อมกับสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีฟ้า และสีน้ำตาลเพราะฉะนั้นมาระบายกันเลยค่ะ
เดี๋ยวโชว์รูปก่อน
นี่ค่ะรูปที่เราจะระบาย
<laughs> นี่ค่ะรูปของเรานะ นี่ก็จะมีเป็นเค้กตกแต่ง แล้วก็มี ผีเสื้อนะคะ โอเค บาย
ขอเรากันนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนสีนะคะ
จะไม่แอบเปลี่ยนนะคะ หาก่อนยังไม่เจอเลย นี่ค่ะ AMR เราค่ะ AMR ค่ะ นี่ จับภาพหน่อยสิคะ จับภาพค่ะ จับภาพค่ะ โอเค AMR คุณอาจจะได้เสียงรบกวนนะคะ เพราะพวกเราไม่มีห้องส่วนตัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปถ่ายที่อื่นก็มีแต่เสียงรถค่ะ ดังมากเลยค่ะ
ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะคะ
จะมีเสียง ASMR กวาดใบไม้ด้วยนะคะ
มีคนกวาดเลยไง เราจะมาเล่าเรื่องของช่องนี้มาได้ยังไงนะคะ คือช่องเนี้ยเราอะ
โอ้โห ไปแล้วก็เล่าเรื่องเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ เราอะก็ ขี่จักรยานไปซื้อขนมเสร็จปุ๊บ
แกะ
ก็มีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าไปปิกนิกที่นาแล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้คุยไปคุยมากินขนมกินน้ำเสร็จปุ๊บก็มี เสียงหนึ่งว่า มาทำ YouTube กันไหม
เสียงนั้นมาจากเราเองค่ะ
<laughs> ก็คือ แล้วทีนี้แล้วก็ลองคิดคอนเทนต์กันว่าจะเอาเป็นคอนเทนต์อะไรนะคะ แล้วเราก็นึกออกว่า ระบายสีนะคะ เพราะว่า คุณกรีดนะคะชอบวาดรูปแล้วก็วาดรูปสวยมากเลยค่ะ
แต่วาดอาหารไม่เป็นค่ะวาดแต่อนิเมะค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายๆจะมาโชว์ผลงานคุณกรีดนะคะ
โอ้ไม่มีสีไข่
ที่เคยอยู่กับเราแล้วนะคะ
มันคือสีส้ม
เหรอ ต้องใช้ให้ครบ5สีนะ ไม่เป็นไรสีส้มเราเอาเป็นเกล็ดน้ำตาล <laughs> คุณอย่าหัวเราะฉันสิ ทำงอนคือตลอดชีพ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ในคุณว่าคุณมาเราตลอดชีพเลยค่ะ โอ้
ตลอดไป
สีใจได้สีใครอยู่กับเรา